ก็สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูข้อนี้อีกดีนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาชอบถามกัน เนื่องจากมันถามได้ครบครับ ถามถึง concept ของตัว centroid ได้ ของ centroid ของรูป composite ได้ และยังถามถึง moment of inertia of area ของไอตัวที่เป็น composite ได้ composite วัสดุ composite นะครับ เอามาประกอบกัน คราวนี้ครับเราต้องพิจารณากันแล้วว่า เอ๊ะเราจะแบ่งรูปยังไง อันดับแรกก็คือแบ่งรูปครับ อ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ก่อน ให้หาครับ location of y bar นะครับ ก็คือแนว centroid ของรูปหน้าตัด section นี้นะครับ ว่าและก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และค่อยคำนวณหา moment of inertia of area รอบแกนดังกล่าว โอเคครับ เมื่อทุกท่านก็คิดแล้วก็เกาหัวงึกงึกงงงงแล้วก็ว่า เอ๊ะมันจะทำยังไงดี แล้วก็บอกอันดับแรกนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่า ไอ้ตัว sigma นะครับ ถ้าคุณอยากหาไอ้ตัวแนว location ตัว centroid y bar เนี่ย มันเกิดจากเอาตัวระดับของตัว centroid ของตัว composite แต่ละตัวไปคูณอยู่กับพื้นที่ส่วนด้วย sigma a ดังนั้นวิธีการทำก็ยังเหมือนเดิมครับ เราพยายามแบ่งรูปออกมาครับผม เราพยายามแบ่งรูปออกมา ในลักษณะที่ง่ายครับผม ง่ายๆง่ายๆ เอาทุกท่านอยากแบ่งไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆ และตัวเองนะครับ และตัวเองพอเข้าใจและสามารถพิจารณาได้ โอเคละผมจะแบ่งอย่างนี้ละกันนะครับ ผมจะแบ่งอย่างนี้ละกัน เพื่อให้สามารถพิจารณาได้ง่ายนะครับผม ผมแบ่งออกมาเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และก็ตัวที่สามครับ เสร็จสับครับ เราก็พิจารณาเหมือนเดิมว่า เอ๊ะตัว centroid อยู่ตรงไหน ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมนี้ง่าย ไม่มีปัญหาหรอก ก็คือวัดขึ้นมานะครับหนึ่งส่วนสองของความกว้าง หนึ่งส่วนสองของความยาว หนึ่งส่วนสองของกว้าง หนึ่งส่วนสองของยาวก็วัดขึ้นไป เราก็จะทำให้รู้ว่า ดังนั้นไอ้ตัวขนาดของตัว centroid ของไอ้ตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันวิ่งลงมา คือครึ่งหนึ่งของยี่สองร้อยห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนคุณหนูสีฟ้าเนี่ยนะครับ คุณหนูสีฟ้าชิ้นที่สามเนี่ย มันก็แค่ครึ่งหนึ่งของความกว้าง กว้างห้าสิบ ครึ่งหนึ่งก็ห้าสิบ โอเคละครับ เอาเท่านี้ก่อน ส่วนด้านตัวนี้ผมขออนุญาตยังไม่เขียนนะ แต่บาง แต่ก็ควรจะเขียนให้ครบนะครับ ควรจะเขียนให้ครบไปก่อนเลย จะได้ไม่สับสน แต่เรามีรูปประกบอยู่ด้วย ผมก็เลยค่อนข้างจะเช็คดูรูปด้วย เพราะฉะนั้นผมไปดูตัว segment ครับว่าเราพยายามจะเขียนข้อนี้จะลองใช้เป็นตารางนะครับ ตัว segment segment ของเราก็มีตัวกี่ตัวมีหนึ่งมีสองมีสามบางคนจะรวมนะครับ บางคนจะรวมเอาหนึ่งกับสองเข้าด้วยกันก็ได้ เนื่องจากความสมมาตร แกนของเรามันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับท่าน เนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าไอ้รูปสีน้ำตาลสองรูปนี้มันสมมาตรกัน บางท่านอาจจะใช้การรวมเลยก็ได้นะครับ อาจจะใช้การรวมเลยก็ได้อ่าผมก็จะใช้การรวมเลยนะครับหนึ่งบวกสองนะครับ เอาหนึ่งบวกสองเลยจะได้ไม่ยากมากนะครับ แล้วก็มีตัว A หนึ่งที่เราต้องการคือมิลลิเมตรยกกำลังสองนะครับ มี y ครับทุกท่านก็คือมิลลิเมตรนะครับ มี y bar ก็คือมิลลิเมตรของแต่ละตัว และก็ตัวเอาตัว bar คูณกันกับตัว a อ่าก็กลายเป็นมิลลิเมตรยกกำลังสามนะครับอ่ามิลลิเมตรยกกำลังสาม โอเคนะครับ ดังนั้นก็เริ่มแทนเลยครับ เราว่าตัว A คือกว้างคูณยาวครับ กว้าง ห้าสิบ ยาว สองร้อยห้าสิบ มาแล้วครับ กว้าง ห้าสิบ ยาว สองร้อยห้าสิบ แต่เราเอาสองรูปก็ ห้าสิบ ครับ ไปคูณกับ สองร้อยห้าสิบ ครับ ไอตัวระยะ centroid ถึงจุดระดับอ้างอิง เราอ้างอิงจากพื้นแสดงว่ามันวิ่งขึ้นไป centroid ของเขาก็คือครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ เท่านั้นยังไม่พอเราก็เอาตัว A ไปคูณกับตัว Y ออกมาจะได้เป็น สาม หนึ่ง สามจุดหนึ่งสองห้า ครับ สามจุดหนึ่งสองห้า สิบ ยกกำลังหก คนไหนคิดทีละชิ้นแล้วก็มารวมกันก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาคำตอบมาเหมือนกันครับคำตอบมาเหมือนกัน ทุกท่านอย่าไปซีเรียสนะครับ ไปตุไปเช็คต่อที่ข้อสามครับไปเช็คต่อที่รูปที่สาม รูปที่สามก็เหมือนเดิมครับ กว้างคูณยาว เอาละตัวนี้มีปัญหานิดหน่อย ก็คือโจทย์บอกมาทั้งหมดนี่สามร้อยห้าสิบ แต่อย่าลืมว่าตัวนี้หนาห้าสิบหนาห้าสิบกินเข้ามาฝั่งละห้าสิบก็คือกินเข้ามาหนึ่งร้อยแสดงว่าความยาวของเราเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบหนาคูณยาวสองร้อยห้าสิบกว้างคูณยาวสองร้อยห้าสิบ ระยะทางจากแนวระดับถึงแนว centroid ก็ครึ่งหนึ่งของความกว้าง ครึ่งหนึ่งของความกว้างครับทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วว่ายี่สิบห้าเดชะบุญจับสองตัวนี้คูณกันครับ จับสองตัวนี้คูณกันจะได้มาเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า ครับอย่าลืมว่าสิบยกกำลังหก แล้วก็รวมกัน ตัวซิกมาของ A รวมกันได้ออกมากลายเป็น สามสิบเจ็ดจุดครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม ไอตัวซิกมาของ วาย เอ มีค่าเท่ากับ สามจุดสี่สามเจ็ดห้า นะครับคูณ สามจุดสี่สาม อ่าลบก่อนไม่สวยไม่สวยนะครับ สามจุดสี่ ครับ สามเจ็ดห้า อย่าลืมครับ สิบ ยกกำลังหก ดังนั้นผมพิจารณาต่อว่าแล้วไอตัว y bar มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัว y bar ของเราที่ต้องการนี้นะครับตัว y bar ของเราที่ต้องการนี้มันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่เราพิจารณาเราก็เห็นว่าอ่าตัว y bar ตัวที่โจทย์ต้องการว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับไอ้ซิกมาเห็นไหมฮะไอ้ตัวสูตรที่เราต้องการเนี่ยไอ้ซิกมาก็ซิกมาผลรวมของแต่ละตัวหารด้วยพื้นที่ เลยได้ออกมากลายเป็นนะครับ เข้ากับนะครับ สามจุดสี่สามเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลังหกหารกับ สามสิบเจ็ดจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม ได้ออกมากลายเป็นคำตอบครับ คำตอบที่เราต้องการก็คือ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ครับทุกท่าน ตัวนี้จะเป็นข้อสำคัญในการที่เราพิจารณาสิ่งต่อไป โอเคละเก็บไว้ก่อน เราจะพิจารณา Moment of Inertia รอบแกนนี้แหละ นะครับ เราจะพิจารณารอบแกนนี้ก็คือวัดจากพื้นขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะครับมิลลิเมตร โอเค เมื่อเราพิเห็นแกนแล้วว่าแกนมันอยู่ตรงไหน เราก็พิจารณาต่อว่าเฮ้ย เอาละวะ ไอ้แกนตัวนี้ที่เราพิจารณาไม่ผ่าน centroid สักตัวเลย แต่มันไม่มีปัญหาหรอก เราเก่ง เรามีความสามารถ เราเชี่ยวชาญนะครับผม เออ เพราะความเชี่ยวชาญของเราเลยบอกว่าเฮ้ยมันจะไปยากอะไร มันไม่เห็นมีอะไรยากเลย ถ้ามันไม่ผ่านตัว centroid ของเรา เราก็มีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าทฤษฎีแกนขนาน I ใดๆก็เกิดจาก I bar ที่ผ่านจุด centroid บวกกับ A D ยกกำลังสอง โอเคละมีแค่นี้เอง ดังนั้นเราก็พิจารณาทีละตัวครับ ทุกท่าน เราก็บอกว่าเราจะพิจารณาทีละตัวว่ามีตัวไหนบ้าง อ่า ตัว segment หนึ่งกับ segment สองก็จับรวมกันก็ได้นะ ดูแกนให้ดีนะครับว่ามันสมมาตรรอบแกนไหนนะครับ เราก็เลยว่าตัว segment นะครับ segment เอา segment หนึ่งรวม segment สองก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ A คืออะไร A ก็เหมือนเดิมแหละครับ A ของมัน ก็คือสองนะครับสองตัวคูณสองร้อยห้าสิบกว้างคูณยาว ไปดูระยะ D ดีกว่า อันนี้คือน่าสนใจ ผมบอกว่าผมวิ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่อีกตัวนี้ลงมานี่คือ เก้าสิบเอ็ดจุดหกสาม แสดงว่าระยะทางที่มัน shift ถึงแกนที่เราต้องการเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบเก้าสิบเอ็ดจุดหกสาม ไอตัวสเกลอาจจะไม่ไม่ ไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นไอตัวนี้มันคือระยะ D ก็คือ คิดออกมามันคือ สามสิบสามจุดสามสาม คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบเก้าสิบเอ็ดจุดหกสาม นะครับ อันนี้ก็คือ A นะครับ A มิลลิเมตร ยกกำลังสองอันนี้คือตัว D เสร็จปั๊บเราก็อยากรู้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว นี้ครับ ตัว I ตัว I ตัวนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนี่คือสองตัวครับสองตัวคือหนึ่งส่วนสิบสองมีตัวหนึ่งกำลังหนึ่งอีกตัวหนึ่งกำลังสามผมก็วางไว้รอแล้วไปพิจารณาต่อดูแกนครับ แกนที่เราต้องการหมุนเนี่ยคือแกนนี้ ตัวไหนตั้งฉากกับแกนเห็นไหมคือสองร้อยห้าสิบตัวไหนขนานกับเขาก็คือห้าสิบ ผมก็เลยใส่ออกไปเลยว่ามันตัวตั้งฉากมันคือสองร้อยห้าสิบส่วนตัวนี้คือห้าสิบโอเคนะครับและก็ปิดวงเล็บเข้าให้เรียบร้อยซะ อ่าปิดวงเล็บเขาเรียบร้อยซะนี่คือตัว I เมื่อเราพิจารณาเสร็จไอ้นี่เป็น ไอ ซี ด้วยนะนี่ครับบางคนเขียนเป็น I ที่จุด centroid พิจารณาเสร็จก็ไปพิจารณาต่อว่าเฮ้ยเราอยากรู้ I เสร็จเนี่ยการจะได้ I เนี่ยมันต้องพิจารณา เอ ดี ยกกำลังสองด้วยดังนั้นไอ้ตารางของเราต้องคิดเป็น เอ ดี ยกกำลังสองออกมา A คูณกับ D ยกกำลังสองออกมาคือ สอง สอง ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดอ่า เอ ดี ยกกำลังสอง เอ ดี ยกกำลังสองนี่คือตัวที่เราต้องการเราพิจารณาออกมานะครับพิจารณาออกมานะครับก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เจ็ดแปดคูณสิบยกกำลังหก แปดนะแปดเด้อนะครับผมอ่ะอย่าลืมใส่หน่วยให้เขาด้วยนะหน่วยเมตรมิลลิเมตรยกกำลังสี่นะครับมิลลิเมตรยกกำลังสี่โอเคละเสร็จสับครับเราก็บอกว่าคิดออกมาเป็นรวมด้านล่างบางคนจะเขียน i ตรงนี้ก่อนก็ได้นะเพื่อความสะดวกผมว่าไอ้ i รวมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจาก i สองตัวรวมกันนะครับตัวแรกที่เราคิดออกมาก็คือเอาสองตัวนี้มาบวกกันครับก็จะมีค่าออกมา i ที่เลื่อนจากแกนขนานคือ i ที่ผ่านจุด centroid บวกกับ เอ ดี ยกกำลังสองไอตัว เอ ดี ยกกำลังสองคิดออกมารูปแรกที่เราได้พิจารณาคือไอตัวตัวชิ้นส่วนที่หนึ่งกับชิ้นส่วนที่สองรวมกันกลายเป็น หนึ่งห้าเจ็ดจุดเก้าเก้า คูณสิบยกกำลังหกครับท่านคูณสิบยกกำลังหกเท่านั้นยังพอครับมันยังไม่เสร็จนะมันเหลืออีกก้อนหนึ่งนะครับก้อนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะถ้ารู้สึกว่าช้าไปกดคูณสองนะครับผมว่าพูดช้าๆให้เวลากดฟังคูณสองแล้วมันมันจะได้รู้เรื่องนะครับผมเออผมก็เป็นคนที่ชอบดูวิดีโอสอนคูณสองเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามันจบเร็วดีนะครับ <laughs> ดังนั้นครับผมก็เลยไปเช็คดูไอ้ตัวที่สามครับตัวที่สามนี่สำคัญครับคือตัว A ไอ้ตัว A มันก็คือสองร้อยห้าสิบคูณห้าสิบเหมือนเดิมมาแหละเราจำได้ไปตัว A โอเคแล้วผมซูมเอาออกไปให้เห็นตัวด้านบนนะครับอ่าจะเลื่อนช้าๆจะได้คนไหนดูจะได้ไม่หลายตาคือสองร้อยห้าสิบตัว D ล่ะครับตัว D ผมบอกว่าไอ้จากแกนขึ้นข้างบนเนี่ยคือ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ทุกท่านครับแต่ของเราเนี่ยไอ้ตัวจุด centroid แนว centroid ของเราเนี่ยมันห่างจากแกนเนี่ยนะครับมันวัดลงมาคือมันวัดลงมาคือยี่สิบห้าเพราะมันหนาห้าสิบไงมันหนาห้าสิบวัดลงมายี่สิบห้าแสดงว่าระยะทางที่มัน shift เนี่ยนะครับก็คือเอา เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ลบ ยี่สิบห้า คิดออกมาก็กลายเป็นนะครับ หกสิบหกจุดหกเจ็ด ครับ I ล่ะครับ I ก็เหมือนเดิมครับเศษหนึ่งส่วนสิบสองครับตัวหนึ่งกำลังหนึ่งอีกตัวหนึ่งกำลังสามไอ้ตัวไหนกำลังหนึ่งตัวไหนกำลังสามดูแกนที่เรากำลังจะพิจารณาแกนที่ผ่านจุดตัว centroid ตัวที่ขนานคือสองร้อยห้าสิบตัวที่ตั้งฉากคือห้าสิบดังนั้นก็สองร้อยห้าสิบนั่นแหละกำลังหนึ่งส่วนห้าสิบกำลังสามเอาละหมดแล้วนะซูมเข้าไปดูนะครับซูมเข้าไปดูเผื่อคนไหนใช้โทรศัพท์ดูจะได้มองเห็นด้วยกันนะครับ ดังนั้นตัวนี้ออกมาเอา เอ ดี คูณกันยกกำลังสองก็กลายเป็นอันนี้คือห้าสิบห้านะครับจุดห้าห้าหกคูณสิบยกกำลังหก อยากรู้ว่า I ของไอชิ้นส่วนชิ้นที่สามเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาสองก้อนนี้บวกกัน บวกกันเสร็จสับครับทุกท่านก็จะได้ออกมากลายเป็นนะครับผมผมไม่ได้บวกให้ดูนะนะครับไม่ได้บวกให้ดูทุกท่านก็น่าจะ ทำได้แล้วอะไอ้กดเครื่องคิดเลขแป๊บเดียวไม่มีปัญหาหรอกนะครับ บวกกันครับบวกกับอีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่ชิ้นที่สามของเราคิดออกมาชิ้นที่สามมันคือ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งหก ครับคูณกับสิบยกกำลังหกหน่วยเป็นมิลลิเมตรยกกำลังยกกำลังสี่นะครับไม่มีปัญหา ทุกท่านคิดออกมาแล้วนะครับมันก็จะได้ออกมานะครับได้ออกมา ได้ออกมานะครับก็กลายเป็นนะครับเอารวมกันก็เหลือเป็นสองหนึ่งหกครับทุกท่านครับสองหนึ่งหกคูณสิบ ยกกำลังหกครับมิลลิเมตร ยกกำลังสี่ครับทุกท่าน นี่คือโจทย์ที่ค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยงามแต่ตัวหนังสือผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่คนไหนเขียนละเอียดละเอียดในโจทย์ข้อนี้สวยถามครบผมชอบโจทย์ลักษณะนี้นะครับมันก็ถามครบดีแล้วก็ได้ไอเดีย ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่กระตุกอีกจะได้ไม่ไม่ต้องมาอัดใหม่อีกนะครับนี่คือรอบที่สามแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับไปเจอกันข้อยี่สิบเจ็ดกันต่อครับสำหรับข้อนี้สวัสดีครับ